สวัสดีครับ พวกเรามารีเรคคอร์ด จากคลิปแรกนะครับที่ผ่านร้อยไลค์ไปแล้ว ตอนนี้ก็มี เพื่อนๆนะครับใน Facebook อักษรย่อดอเด็กครับ ได้ขอเพลงผ่านพวกเรามานะครับ ก็เดี๋ยวพวกเราจะตั้งใจเล่นเพลงนี้เพื่อเพื่อนๆนะครับใน Facebook ก็ช่วยๆกดไลค์แล้วติดตามกันด้วยนะครับ
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไหร และอะไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล ทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวเป็นเหมือนวิญญาณว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาว และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนวิญญาณว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว No no เรื่องราวที่เธอเคยบอกฉัน No ทิ้งนั้นแล้วโยนมันไปไป และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป ก็สัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียวก็สัญญา แค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนาน ก็จะรักแค่คุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ช่วยกันไลค์แล้วก็ติดตามพวกเราครับ ก็ถ้าเป็นยังไงก็เดี๋ยวพวกเราจะทยอยอัพเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ